สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยายามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะสิพยายามอย่าถิ่มอย่าป๋ายายไพเด้อพี่น้องเด้อสิพยายามหาแนวทางดีๆมาลงให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งไปต่อว่าซั่นแอดกอดฝันเล่าว่าเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะขนมไทยว่าซั่นพี่น้องคะงวดนี้แล้วเด่นแปดนะคะเด่นแปดน่าจะเป็นแนวทางล่างบ่พี่น้อง แล้วบอกห้าสามห้าแปดหกสี่ห้าสี่หกสามหกแปดแปดสามแปดสี่แปดแปดว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดคิงเนาะค่ะหรือว่าแอดโกเนาะเด่นล่างนะคะแปดเก้าศูนย์มาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นพี่น้องพิจารณาใดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่อแอดกมลนะคะพี่น้องค่ะแอดกมลแจ่มใสว่าสั่นงวดที่แล้วเด่นสี่มาสองสี่นะคะสูตรนี้น่าจะนำมาได้บนล่างเนาะงวดนี้เด่นหาว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นบนแอดวันชัยนะคะแอดวันชัยบอกว่าเด่นบนหนึ่งกับเจ็ดนะคะพี่น้องคะเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสุดใจเลขเด่นบนเนาะค่ะงวดที่แล้วสี่ห้าหกมาโตว่าสั่นงวดนี้ก็สี่ห้าหกคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าเอาพิจารณาได้เนาะสำหรับแนวทางของแอดอ่าสุดใจนะคะพี่น้องถ้ายายไพ่ถ้าเป็นเด่นบนอย่างเดียวยายไพ่น่าจะเป็นแปดกับเก้าเนาะพี่น้องงวดนี้เนาะชนกันอยู่ที่เก้าเนาะเด่นบนล่างมาตามต่อจ้ะมาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้าว่าสันงวดที่เนาะงวดที่แล้วเขาสี่สามสี่สองสองสี่สามสี่เอางวดนี้แคปหน้าจอเลยนะคะมีมีสามสูตรนะคะหนึ่งสิงหาสำหรับแนวทางอาจารย์เก้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าลาภผลพูนทวีโดยสิทธิ์ลุงพ่นเนืองว่าสันงวดที่แล้วหลุดเด้อพี่น้องเด้อเนาะค่ะเอามาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสี่หกแปดนะคะสี่หกแปดมาหนึ่งตัวว่าสันเอาแคปหน้าจอสองตัวเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสิบบนคู่ขี้นะคะสำหรับแนวทางของแอดอันแนวทางของแอดอีหยังก็พี่น้องแอดคู่เมืองนะคะ มาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเข่าเพิ่นบอกว่าสิบบนคู่ว่าสั่นมาสองเนาะงวดนี้คู่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะสิบบนคู่เหมือนเดิมนะคะ พี่น้องสำหรับแนวทางของแอดคู่เมืองเนาะพิจารณาได้นะคะ พี่น้องค่ะมาก็คอยจวดจาดฟาดเบิ่มได้เนาะพี่น้องเนาะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพี่น้องถามหาหลายหลายยายไพ่กับพยายามเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นลงก่อนยายไพ่เห็นก็สิเห็นต้นๆแบบนี้แหละแต่ว่าตัวเดียวบ่เห็นเนาะพี่น้องเด่นตัวเดียวยายไพ่บ่เห็นนะคะ เห็นตัวนี้นะคะ พี่น้องคะเพิ่นบอกว่าดาวไล่เจ็ดสีนะคะ สูตรเลขลางว่าสั่นงวดที่แล้วให้หกกับเก้ามาหกเนาะจ้ะงวดนี้สี่กับสองนะคะสำหรับแนวทางของอ่าดาวไล่เจ็ดสีเนาะค่ะพี่น้องอ้าวไผมักดาวไล่เจ็ดสีเพิ่นถามหาหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะหามาให้จนได้นะคะ พี่น้องต่อไปเลยจ้าเก้าเงินเก้าทองว่าสั่นลางหนึ่งสิงหาอยู่ที่เจ็ดนะคะข้างบนเก้าเนาะค่ะเอ้ยเหมือนยายไพเลยว่าสั่นเอามาเบิ่งเด่นล่างระยะสั้นนะคะ พี่น้องงวดที่แล้วเด่นหกกับเก้ามาหกเนาะจ้ะงวดนี้เด่นสี่กับเจ็ดมาตัวใดตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางขนมไทยแอดบุรินเนาะเด่นแปด กับหานะชามีชุดเต็มและชุดตัดเนาะค่ะพี่น้องหลักร้อยเพิ่นมีอยู่ที่ว่าซั่นพี่น้องคิดหน้าจอไปเด้อเพิ่นมี สามตัวเพิ่นมีสองแปดสาม สองเก้าสามมีแปดสาม แปดสี่ แปดห้าและเก้าสามเนาะจ้ะเอาพิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพ่อใหญ่คำเสียงว่าซั่นดับบนศูนย์กับสี่ว่าซั่นไม่ไม่จะเป็นแบบนี้แหละเนาะพี่น้องไม่ไม่จะเป็นเลขดับเนาะพี่น้องเนาะ ยังไงจะเอ่อไม่ไม่จะเป็นเลขดับและเลขเด่นนะคะสำหรับแนวทางอ่า แนวทางเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้สามตัวงวดที่แล้วเข้าอ่า สามสองสี่และสองสี่มาตามต่อจากพี่น้องงวดนี้เพิ่นมีนะคะสี่เก้าห้า สี่เก้าหนึ่ง สี่หนึ่งห้า สี่เก้าหนึ่งห้ามีสี่เก้า สี่หนึ่ง สี่ห้า เก้าห้า เก้าหนึ่งและหนึ่งห้านะคะลองเบิ่งค่ะพี่น้องอันนี้อ่าให้ด้วยใจนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองแปด สองเก้าจับหลักร้อยใส่สามกับสี่เนาะพี่น้องเนาะกันศูนย์เจ็ดนำแนวว่าซั่นต่อไปเลยจ้ะสูตรนี้พี่น้องถามหาหลายงวดที่แล้วเข่าเนาะค่ะอันนี้เป็นของงวดที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะหนึ่งสิงหาสูตรนี้นะคะพี่น้องสูตรเดียวกันนะคะสองตัวมีอยู่ที่ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าและศูนย์ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข่าสี่สองเข่าสองสี่นะคะอ่าเพิ่นซื้อว่าผ่านเลขนะคะผ่านล่าเลขว่าสั่นพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอได้เลยเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ว่าสั่นเลขเด่นบนล่างนะคะสาม สี่ ห้ามาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เป็นแนวทางหวยชุมแพเนาะค่ะสองสูตรว่าสั่นพี่น้องคะชนกันอยู่ที่ห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอาดับลางสายแข็งว่าสั่นแจ็คเมืองการดับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นบนแอดเลียมเนาะแอดเลียมบอกว่าเด่นบนงวดที่แล้วเข่าสามตัวเลยเด้พี่น้องเนาะค่ะสอง สาม สี่ ห้าเนาะงวดนี้สาม สี่ ห้า หกว่าสั่นเด่นบนมาได้ทุกหลักนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เสือคิมชากังเล่าลางสองสูตรชนกันอยู่ที่สาม สามลางว่าสั่นอาจารย์เสือคิมละวาเนาะต่อไปเลยจ้าดับสิบบนแอดชวโรดบอกว่าดับเจ็ดนะคะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้นะคะสองตัวสูตรนี้มาอีหลีเด้พี่น้องเพิ่นบอกว่าสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดและเจ็ด แปดนะคะมาเบิ่งค่ะยายผางวดที่แล้วเข่าทั้งสอง สี่ สอง หกเนาะคู่ไทายมาบนรางชุดเต็มพี่น้องค่ะแคปหน้าจอสำหรับไผมักแนวทางยายผาเนาะค่ะขอโทษขออภัยยายไผบ่ได้อ่านให้กันตัวเลขหลายปานนี้อ่านผิดอ่านถูกต้องสิอันขอโทษขออภัยหลายๆเนาะให้พี่น้องให้ให้พี่น้องแคปหน้าจอเอาเลยนะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับแต้มลางว่าสั่นงวดที่แล้วแต้มสี่นะคะมาแต้มแปดเนาะงวดนี้ดับแต้มเจ็ดดับแต้มเจ็ดรามอินทราเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งอาจารย์เตาเนาะค่ะพี่น้องคะอาจารย์เตาบอกว่าเด่นสามบนเนาะค่ะหนึ่งสิงหาเนาะเพิ่นบอกว่าห้าสามหนึ่ง สองสามหนึ่ง หกสามหนึ่งตัวเน้นเนาะเน้นสามหนึ่งอ่าสามห้าและสามเก้าคันว่าสามหนึ่งกะยายไพ่กับมักนำพี่น้องเพราะว่าเป็นวันเกิดลูกสาวยายไพ่เนาะเกิดวันที่สิบสามสิงหาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นชอบมานะคะเอาอันนี้คนศรีเกตนะคะพี่น้องคะคนศรีสะเกษกันเองเด่นบนลางสองกับสามว่าสั่นไผมักแนวทางคนศรีเกตแคปหน้าจอเลยเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้สองโตว่าสั่นพี่น้องงวดที่แล้วมาสองสี่เนาะจ้างวดนี้เลขตารางอยู่ที่เก้าหนึ่งหกห้าเอาไปวิ่นเบิงนะคะพี่น้องเนาะพิจารณาได้นะคะต่อไปเลยจ้าแอดลัดบอกว่างวดนี้เด่นสามว่าสั่นพี่น้องเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะเอาท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า